เหนื่อยไหมครับ กับการที่คุณพยายามปั้นพอร์ตของตัวเองอยู่ แล้วก็เหมือนจะโตนะ แต่สุดท้ายก็กลับมาเหลือเท่าทุน หรือบางทีคุณอาจจะล้างพอร์ตไปเลยก็ได้ ลองสังเกตตัวเองนะครับว่าคุณเป็นอย่างเงี้ยมากี่ครั้งแล้ว แล้วที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณพยายามมากๆจริงไหม คุณพยายามเร่งในการเทรด คุณคาดหวังว่าพอร์ตของคุณมันจะเติบโตได้ ถูกต้องไหมครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดผมมีวิธีการใหม่ล่ะ มาบอกกับคุณว่าคุณไม่จำเป็นต้องเร่งขนาดนั้นนะ แต่คุณก็สามารถทำเงินหลักแสนได้แบบง่ายๆเหมือนกัน อยากรู้ไหมว่าวิธีนี้คืออะไร อยากได้ไหมครับ คุณจะได้ไม่ต้องพยายามทำจาก สามร้อย เหรียญ จากพันเหรียญ แล้วเร่งทำกำไรเยอะๆไง สังเกตเนาะ ทุกครั้งที่คุณเร่งทำกำไรเยอะๆ มันก็กลับไปเหลือศูนย์ทุกทีเลย นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณมีเทคนิคที่ไม่ดีนะ แต่มันคือการจัดการเงินและการบริหารความเสี่ยงของคุณนั่นเองครับ ทุกครั้งที่คุณเร่งมันทำให้คุณหลุดออกจากความเสี่ยง และหลุดออกจากเทคนิคของคุณที่คุณควรจะกด บางทีคุณก็กดก่อนจริงเปล่า ทั้งหมดนี้คือความเร่งทั้งนั้นเลย วิธีการที่ผมอยากจะบอกคุณนะครับ อยากจะแนะนำว่าให้คุณไปสอบกองทุนนั่นเอง เอาง่ายๆนะ สมมุติว่าคุณต้องการกำไร สามพัน ดอลลาร์ และตอนนี้คุณมีทุนอยู่ที่ประมาณ สามพัน ดอลลาร์เช่นเดียวกัน คุณต้องทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม ถึงจะได้ สามพัน ดอลลาร์ แต่ถ้าวันนี้ครับ คุณไปสอบกองทุน แสนดอลลาร์ไปเลย คุณไปสอบได้นะ แสนดอลลาร์ และคุณทำกำไรเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ คุณก็ได้แล้ว สามพัน ดอลลาร์ เห็นไหมครับว่ามันเป็นการใช้ความเสี่ยงที่ต่ำ และที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินทุนตัวเองครับ วันนี้ที่คุณเทรดอยู่แล้วคุณบอกเฮ้ยคุณไม่อยากจะเสียเลย คุณไม่อยากขาดทุน คุณกลัวการขาดทุนมากๆ นั่นแปลว่าเงินทุนของคุณเนี่ยมันเสียไม่ได้ถูกต้องป่ะ มันไม่มีใครอยากจะมาเทรดเพื่อให้มันเสียเงินทุนตัวเองเนาะ ดังนั้นครับวิธีการที่ฉลาดกว่านี้คือไม่ต้องใช้เงินทุนของตัวเอง ดีไหมไม่ต้องใช้เงินทุนของตัวเอง โดยการไปสอบสิ่งที่เรียกว่ากองทุนนะครับ แล้วก็มีกองนึงนะครับ น่าสอบมากเลย กองนี้ผมดูแล้วเขาชื่อว่า FTMO แล้วก็อีกกองนึงนะครับคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อี อาร์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันก่อนนะครับว่า FTMO เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง และนี่นะครับก็เป็นหน้าตาเว็บของ FTMO นะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาเนี่ย คุณเข้ามาที่คำว่า FTMO Challenge นะครับ คุณจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ก็ลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีนี่เนาะ แสนเหรียญ อ่า สองแสนเหรียญ ที่เขานิยมกันสุดๆเลยเนี่ย คือไปสมัครสอบแสนเหรียญนะครับ ค่าสมัครสอบ สี่ร้อย กว่าๆยูโรนะครับ ถ้าเกิดเราจะตีเป็นดอลลาร์ เดี๋ยวลองเช็คหน่วยดอลลาร์นะ อ่า ห้าร้อย กว่าดอลลาร์นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทในการไปสมัครสอบ คุณลองคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณใช้ทุน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทของคุณไปเทรดเนี่ย จะ จะทำกำไรได้เท่าไหร่ ลองคิดดูง่ายๆนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทของคุณ ถ้าเกิดคุณเอาไปเทรดเนี่ย กำไรมันก็อาจจะ อยู่ที่ประมาณสัก ถ้าเกิดคุณ overtrade นะ มันก็อาจจะได้เท่าตัวหนึ่งใช่ไหมก็หมื่นกว่าๆ แต่ถ้าเกิดคุณเอาทุนเนี้ยมาสอบนะครับ และถ้าเกิดคุณผ่านล่ะ คุณได้แสนดอลลาร์เข้ามาในการเทรด คุณทำกำไร สามเปอร์เซ็นต์ คุณได้ สามพัน เหรียญเลยนะ มันเป็นการทวีเงินที่แบบสุดๆมากๆนะครับ แต่ต้องบอกกันก่อนว่ามันก็ต้องมีฝีมือเนาะ คุณก็ต้องมีความรู้ มีความสามารถคุมความเสี่ยงได้ มันถึงจะผ่านนะครับ และเงื่อนไขการสอบของเขาเนี่ยก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายเงื่อนไขการสอบให้ผ่านให้คุณฟังนะครับ เงื่อนไขนะครับในการสอบผ่านกองทุน FTMO เนาะ แล้วก็อื่นๆด้วยหลักมันจะคล้ายๆกันก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสมัครสอบไปแล้วเนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็นสองเฟสนะครับ เฟสที่หนึ่งเขาบอกอย่างนี้ว่าเขาต้องการให้คุณทำกำไรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และเฟสที่สองครับ ก็คือคุณต้องผ่านเฟสหนึ่งก่อนเนาะ เขาต้องการคุณทำแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ง่ายไหม แต่มันมีกฎเหล็กอยู่นะครับ ก็คือว่าเฟสที่หนึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเฟสไหนก็ตามนะ เขาบอกอยู่ว่าอย่าเสียเกินวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณติดลบนะครับ หรือโดนลากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จะยุติการสอบทันที ถือว่าผิดกฎเหล็ก แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย สมมติคุณทยอยเสียใช่ป่ะ คุณทยอยเสียวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ เสียได้ทั้งหมดเนี่ย อย่าเสียเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จำไว้นะ ทั้งหมดอย่าเสียเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จำเอาไว้นะครับ ดังนั้นแล้วสิ่งที่กองทุนเขาต้องการครับ เขาต้องการอะไร เขาต้องการให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่จัดการเงินทุนได้ เป็นคนที่เสถียรนะครับ เป็นคนที่สามารถจัดการความเสี่ยงได้ดี นั่นแหละ เขาไม่ต้องการคนที่มา overtrade มากดมั่วๆ กดรัวๆ แล้วสุดท้ายก็หายเนาะ กฎเหล็กของเขาคือการคุมเงินให้ได้ คุมความเสี่ยงให้ได้ครับ ถ้าเกิดคุณทำได้ต่อไปเนี่ยก็มา challenge ที่เฟสที่สองทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เดี๋ยวก็ผ่าน พอคุณผ่านปุ๊บคุณได้แสนเหรียญมาละ และหน้าที่ของคุณก็คือคุณก็เทรดเหมือนเดิมครับ คุมความเสี่ยงเหมือนเดิม แล้วผลลัพธ์มันจะได้เลย เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยาก สิ่งที่ยากคือคุมตัวเอง แต่จริงๆมันก็ไม่ยากสำหรับคุณหรอก จริงว่าแค่คุณตั้งใจว่าจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองในการเทรด ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะผ่านมันก็ต้องโฟกัสท่าเทรดที่มันใช่ด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างเนาะ นักเรียนของผมก็สอบผ่านและถอนกำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตรงนี้กัน นี่นะครับก็เป็นรีวิวนักเรียนของผมเนาะ คนนี้เนี่ยก็สมัครไปตั้งนานแล้วนะครับ หนึ่งแสนเหรียญ แต่กว่าจะผ่านนี่เฟสหนึ่ง หกสิบหกวันนะครับ แล้วผมบอกคุณว่าคุณไม่ต้องซีเรียสนะเรื่องระยะเวลาขอแค่แบบกดเล่นๆไปหน่อย ค่อยๆกด ค่อยๆกดนะครับ เดี๋ยวมันผ่านของมันเอง หลายคนที่ไม่ผ่านเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเร่งนะครับ อยากจะผ่านไวๆ ก็เลยไปอัดล็อต ไปเพิ่มความเสี่ยง เพิ่มอะไรเงี้ย มันเหมือนจะดีนะ แต่สุดท้ายมันไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้ มันก็จะไปนะครับเนี่ย ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผ่าน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ครับ พอเก่งแล้วเนาะ เฟสสองเขาจะเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม นักเรียนผมคนนี้ครับ ใช้เวลา สี่ วันในการผ่านเฟสสอง นี่เป็นไงพอพอเก่งพอมีความรู้ความสามารถแล้วผ่านใน สี่ วันนะครับ นี่เนี่ยดูดูผลงานแถวนี้สอบผ่านเฟสสองเรียบร้อย และดูนี่ครับ ไม่นานครับเขาก็ได้บัญชีจริงมาใช่ป่ะ พอได้บัญชีจริงมาปุ๊บ นี่เลยนะ FTMO Account นะ ใช้เวลา สาม วัน เทรดบัญชีจริงของเขาแล้วก็ได้กำไรไปแล้ว สามพัน ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้รอถอนแล้ว ชิลเลย เจ๋งไหมครับ จากที่ต้องเอาเงินเนี่ยเขามีเงินประมาณ ห้าร้อย เหรียญใช่ป่ะ เขาไม่เอาไปเทรดนะ แต่เขาเอาไปสอบกองทุน พอสอบผ่านปุ๊บ สามารถรักษามันได้ สามารถเทรดได้ ได้กำไรมา สามพัน เหรียญ อย่างนี้คุ้มค่าไหมครับ โคตรคุ้มเลย และต่อให้คุณเทรดเสียเนี่ย คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะ สอบผ่าน เออ อันนี้ก็ดีมาก สอบผ่านแล้วเนี่ย คุณได้ค่าสมัครคืนด้วย แฟร์ไหม ดังนั้น ถ้าเกิดคุณคิดจะมาสอบกองทุนนะครับ แค่คุณมีความรู้ความสามารถ ทุกอย่างโคตรแฟร์ โอเคปะเหมาะมากๆนะกับคนที่อยากจะเติบโตนะครับในปีนี้ เหมาะมากๆกับคนที่ไม่อยากจะใช้เงินทุนตัวเอง แต่อยากจะสเกลได้เงินทุนก้อนใหญ่ดังนั้นแล้วแนะนำนะครับ ไปสอบกองทุนแล้วตอนนี้กองทุนที่เป็นที่นิยมเลยก็คือ FTMO นะครับ FTMO เนี่ยดูสิแล้วผมสอนเขาในเรื่องของการ fix loss per day คือการ fix ยังไงให้มันแบบมันไม่เสียไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดเรา control ความเสี่ยงได้ fix loss ได้ เดี๋ยวเหลือเอง เดี๋ยวมันเหลือเองอ่าค่อยๆไป ไม่ต้องเร่งนะครับ เนาะโอเค นี่ พอร์ตเล็กเขาก็ผ่านนะเนี่ย พี่คนนี้เนี่ยเขานอกจากมีพอร์ตแสนเหรียญนะครับ เขาก็ยังมีพอร์ตห้าหมื่นเหรียญด้วย คือแบบ ตอนนี้ก็คือถือว่าบริหารกองทุนระดับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าตอนนี้คุณบริหารกองทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์จะเป็นยังไงบ้าง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทนะ ทำกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แหละ สมมุติถ้าเกิดทำ สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนละ สี่แสน และที่สำคัญนะครับ คุณยังสามารถเติบโตในสายอาชีพตรงนี้ได้อีก ลองคิดดูดิ มัน มันมีตั้งหลายกองทุนที่ว่าคุณสามารถไปสอบนะครับ แล้วก็ max max เลยต่อคนนะ ประมาณสัก หนึ่งล้านดอลลาร์อย่างเงี้ย หนึ่งล้านถึงสองล้านดอลลาร์ ถ้าเกิดคุณมีได้ ผมพูดเลยว่ามันชิลมากๆ เหลือแค่ความตั้งใจที่จะทำต่อเนื่องนะครับ มันวัดกันที่ใครอึดกว่ากัน แล้วก็ทำต่อเนื่องต่อเนื่องในท่าที่ใช่ ใน pattern ที่ใช่นะครับ ใครก็ตามนะครับที่อยากจะสอบผ่านกองทุน ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ ถ้าเกิดจะง่ายแล้วคุณต้องมีระบบเทรดที่ชัดเจน จำไว้นะ ระบบเทรดที่ชัดเจน การคุมความเสี่ยงที่ชัดเจนนะครับ ปีนี้ครับผมตั้งใจอยากจะปั้นเทรดเดอร์ให้สอบผ่านกองทุนเนาะ ผมก็ได้ทำคลาสนี้ขึ้นมาครับ เป็นคลาสที่ชื่อว่านี่เลยปั้นเทรดเดอร์สอบผ่านกองทุนนะครับ จะเริ่มสอนในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็รับจำนวนจำกัดด้วย ตอนนี้เหลืออีกประมาณ เก้า คนสุดท้ายแล้วนะครับ ในการที่จะรับติวตอนนี้นะ ให้คุณคิดภาพแบบนี้ละกันนะว่า ผมจะต้องสอนองค์ความรู้ความสามารถใช่ไหมเป็นท่าแบบเป็น pattern เป็นโซนต่างๆ เป็นจุดเข้าต่างๆ ที่มันเฉียบคม สอนการบริหารความเสี่ยงนะครับ และผมจะทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับคุณด้วย เป็นโค้ชหมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือนักเทรดส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเขาก็เทรดสเปะสปะ ไม่มีใครที่จะมาดูแลเรื่องการควบคุมความเสี่ยงให้กับเขาเนาะ ซึ่งหน้าที่ของการมาดูแลเรื่องการคุมความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้ผมจะดูแลให้ ก็คือเวลาที่คุณเทรด คุณส่งการบ้านผม คุณต้องมาอัปเดตพอร์ตทุกวัน ดังนั้นใครที่จะเทรดแบบเวอร์เวอร์เทรดแบบ overtrade แล้วก็คุมความเสี่ยงไม่ได้ตรงนี้ต้องเรียกว่าต้องเรียกมาปรับทัศนคติกัน ตรงนี้มันจะเป็นด่านหนึ่งที่ทำให้คุณ control ความเสี่ยงได้ง่ายนะครับ และสิ่งที่ผมจะสอนคุณเนี่ยก็จะเป็นท่าเทรดต่างๆเอามาดูนะครับ สอนอะไรบ้างนี่เลยนะครับ เป็น chart pattern สอน อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ ก็เป็นเป็นเส้นเนาะผมจะเรียกว่าเป็นสายรุ้งแล้วกัน ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหลักคิดวิเคราะห์ของผมมันคืออะไรในคลาสนี้ ใครที่ดูผมวิเคราะห์กราฟบ่อยๆคุณก็จะเห็นแล้วว่าผมใช้ อี เอ็ม เอ ทำอะไรยังไงบ้าง ดังนั้นแล้วผมอยากให้คุณได้มาเรียนได้มาฝึกฝนเนาะ แล้วท่าที่ผมคัดมาให้กับคุณนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นท่าที่ win rate สูง แล้วทำ อาร์ อาร์ ได้ดีด้วย หน้าที่ของคุณนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะสอบผ่าน เราแค่มาโฟกัสท่าเหล่านี้กัน โอเคป่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณอาจจะรู้อะไรมาเยอะ หรือว่าไม่รู้อะไรมาเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่รู้อะไรมาเลย เราจะมาโฟกัสแต่ท่าพวกนี้ แล้วหาคมๆ และเราค่อยกดเทรด โอเคไหม เราจะไม่อยากเทรด เราจะไม่อยากจะเทรดมั่วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเทรดบ่อย แต่เทรดในจังหวะที่ใช่ และเราจะค่อยๆทำกำไรสอบผ่านไปด้วยกัน โอเคไหมครับ แต่ว่าคลาสนี้ต้องบอกกันก่อนว่าไม่ได้การันตีนะครับว่าคุณจะสอบผ่านเนาะ ทั้งหมดอยู่ที่ความรู้ความสามารถ แล้วก็ความตั้งใจของคุณนะครับ จุดประสงค์ในคลาสนี้หลักๆเลยคือผมอยากจะสอนแล้วก็ถ่ายทอดกลยุทธ์การเทรดของผมให้กับคุณไปในสิ่งที่ผมรู้ สอนวิธีการควบคุมความเสี่ยงและฝึกใจของคุณให้เป็นคนที่มีวินัยเล่นตามแผน และผมจะคอย control ความเสี่ยง นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ไป ถ้าเกิดคุณตั้งใจเรียนนะครับ คุณจะสามารถมีวินัยในการเทรดจริงๆ คุณจะมองโซนออก มอง pattern ออกว่าตรงไหนควรเข้าไม่ควรเข้า และคุณจะได้ติดตัวไปเลยนะ คือวินัยในการ control ความเสี่ยง ซึ่งมันสำคัญมากๆในวงการการเทรดนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีวินัยในการ control ความเสี่ยง คุณไม่สามารถอยู่ได้ในระยะยาวแน่นอน ดังนั้นแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอยู่ยาวๆเป็นรายปีและสอบผ่านกองทุนนะครับ ติดต่อเรียนมาได้นะที่คลาสนี้ครับ ปั้นเทรดเดอร์ติวสอบกองทุนนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะติดต่อสอบถามมาเนาะ ติดต่อมาได้เลยนะที่ ไลน์ แอดชนะกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ไลน์ แอดชนะกัน ก็อยากจะบอกงี้ครับว่าเป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกคนเนาะ และผมรู้ว่าจริงๆแล้วคุณทำได้ คุณมีฝีมือ คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ แต่แค่ขาดองค์ประกอบเล็กๆตรงนี้เท่านั้นครับ คือความคมและการจัดการความเสี่ยงการมีวินัย ซึ่งมันฝึกฝนกันได้ เรามาฝึกฝนมา training ไปด้วยกันนะครับ โอเค อยากเทรดชนะ เชื่อผม ชนะกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย